สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวรีวิว คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเคสคอมพิวเตอร์ ซึ่งเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับเขาจะมีขนาด sizing ใกล้เคียงกับตัว ITX ครับ ที่เรียกว่าขนาด sizing ใกล้เคียงกับตัว ITX เนื่องจากว่าตัว เคสตัวนี้นะครับเขาจะใส่ตัวบอร์ด ITX แล้วก็บอร์ด mATX ได้นะครับ แต่ว่าขนาดเขาจะไม่ได้ใหญ่เท่าตัวขนาด mATX ทั่วไปนะ ขนาดเขาจะเล็กมากนะ เดี๋ยวผมจะวางขวดน้ำเทียบให้ดู อันนี้ก็คือขวดน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ จะเห็นได้ว่าขนาดเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะ โดยตัวที่ผมได้มานะครับ มันจะมีราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บวกลบนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากเนาะ เนื่องจากว่าคุณลองไปหาดูดีๆนะครับ ขนาดเคสที่เป็นขนาด ITX เนี่ยราคามีแต่แพงๆเลยนะ เออ เคสเล็กแต่ว่ามันดันแพงกว่าเคสใหญ่อีกนะ แล้วก็ในส่วนของตัวยี่ห้อที่ผมได้มา ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาจีน คุณก็ดูเอาตามนั้นเลย ในส่วนของตัวชื่อรุ่นเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ออกครับ คุณก็ลองดูตามนั้นแหละ ผมพยายามอ่านแล้วอ่านไม่ออกจริงๆครับ <laughs> มาดูในส่วนของตัวขนาดกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวขนาดนะเขาระบุมาว่าระยะจากตัวข้างหลังมาหน้านะครับ นี่เป็นความยาวนะ เขาจะมีขนาดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับ หรือว่า สามสิบห้า เซนครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขนาดความสูงนะ เนี่ย ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรครับ หรือว่า ยี่สิบแปดจุดห้า เซน แล้วก็ในส่วนของตัวความกว้าง เนี่ย เขาก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรครับ หรือว่า สิบหก เซนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหนักเคสรวมฝานะครับ เขาระบุมาว่าอยู่ที่ สามจุดแปด กิโลกรัม ซึ่งก็มีน้ำหนักไม่มากนะ เออ เบาๆเลย แล้วก็เขามีตัวที่ยกให้ด้วย เออ โคตรอเนกประสงค์เนี่ย แล้วก็เรามาดูในส่วนของตัววัสดุกันเลยนะครับ ในส่วนของตัววัสดุเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็พ่นสีมาอย่างดี สีเนี่ยค่อนข้างเนียนเลยนะ อันนี้ผมจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมันไม่เหมือนเคสราคาถูกๆเลยนะครับ ซึ่งเคสราคาถูกๆ ราคา หนึ่งพัน บวกลบเนี่ยมันพ่นสีไม่เนียนเท่านี้นะ เนี่ยผมให้ดูข้างๆ สะท้อนกับไฟ เนียนมากครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยไม่มีเจาะรูไม่มีเจาะอะไรมาให้ แล้วก็ถอดไม่ได้นะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดให้ครับ กลางๆปุ่มมันน่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็ข้างล่างก็มีช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้สองช่อง ด้านข้างก็เป็นตัว แผ่นทึบนะครับ แล้วก็ไม่สามารถถอดได้นะ ข้างบนก็มีตัวแผ่นกรองฝุ่นที่เป็นแผ่นแม่เหล็กให้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นตะแกรง สวยงามครับ แปะไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะ ด้านข้างนี้เขาจะเป็นฝาแบบกระจกด้วยนะ เป็นกระจกใสครับ ขอบเป็นสีดำ แล้วก็มีตัวน็อตยึดกระจกให้สี่ตัวนะครับ เป็นแบบหมุนเอาได้ สวยงามไหม ข้างในก็พ่นสีมาด้วยนะครับ เออ เก็บงานดีมาก แล้วก็มีตัวแผ่นกรองฝุ่นให้ด้วย เดี๋ยวผมจะถอดฝาข้างแล้วจะให้ดูภายในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการถอดฝาข้างออกมาเรียบร้อย ก่อนที่จะไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว ไกด์การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกันก่อนเนาะ จากรูปก็จะเห็นได้ว่าตัวเคสตัวนี้นะครับ เขาต้องติดตั้ง power supply วางไว้ด้านหน้า แล้วก็ต้องแขวนทิ้งไว้นะ แล้วก็พวกเมนบอร์ดก็ติดตั้งปกตินะครับ ผมสามารถใส่ตัวเมนบอร์ด Micro ITX ได้ เออ ITX นี่ก็ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็พวกการ์ดจอนี่ก็สามารถติดตั้งตัวยาวๆได้เลยนะ เออ การ์ดจอนี่น่าจะใส่ยาวถึง สามร้อยห้าสิบ มิลได้เลยนะ เนื่องจากว่าตัวเคสมันยาวเท่านั้นนะครับ ใส่การ์ดจอ สอง พัดลม สาม พัดลมนี่ก็อาจจะได้นะ เออ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายในเคสกันเลยนะครับ เนี่ย จากที่ผมให้ดูจะเห็นได้ว่าเราต้องมาแขวน power supply ตรงนี้นะ หันตัวช่องต่อปลั๊ก เอ ซี ขึ้นด้านบนนะครับ ไอตัวช่องตรงนี้มันจะสามารถถอดได้นะ มันจะเป็นที่ยึด เราต้องขันน็อตตรงนี้ออก แล้วค่อยเอาไป ใส่ power supply แล้วค่อยมาขันคืนนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการติดตั้งสาย เอ ซี power supply เนี่ย เราต้องเอาสายที่เขาให้มาเนี่ยไปติดตั้งข้างหลังตัว power supply แล้วก็เอาตัวสายไฟ เอ ซี ของ power supply มาเสียบตรงนี้นะ ข้างในเคสก็พ่นสีมาให้สวยงามนะครับ เก็บสีเนียนมาก เนี่ยผมยังไม่เห็นสีพื้นเลยนะ เห็นไหม สีเนียนโคตรๆครับ อ่ะ โอ้ อันนี้ ว่าจะแกะแผ่นกรองฝุ่นให้ดู น่าจะแกะยากครับ มันติดน็อต ไม่แกะให้ดูดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นตัว panel หน้าเคสนะครับ ตัวสายสวิตช์ก็เป็นสายแพรสีขาว สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็เป็นสายหุ้มชิวอย่างดีนะครับ เนี่ย สายเส้นใหญ่มาก นี่สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เออ ทำดีทำดี แล้วก็เขาจะมีตัวชุดน็อตให้นะ ชุดน็อตติดตั้ง แล้วก็เคสตัวนี้นะครับ เขาสามารถติดตั้งหูหิ้วได้ด้วยนะ เอาไปขันใส่ด้านบนนะครับ คุณก็เลือกรูเลยว่าคุณจะขันใส่รูไหน ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ย เขาจะเป็นตัวตะแกรงนะครับ เป็นรูเป็นรู คุณสามารถติดตั้งตัวพัดลม สิบสอง เซนได้ สอง ตัวนะ แล้วก็ข้างล่างคุณสามารถติดตั้งพัดลม สิบสอง เซนได้ สอง ตัวเช่นกันนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อตัว เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk สองจุดห้า คุณต้องมาวางตรงนี้นะ เนี่ย มันจะมีรูใส่ เดี๋ยวผมจะให้ดูความหนาของตัวอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยหนานะ ผมลองกดกดโยกโยกดู แข็งพอตัวครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเคสบางๆครับ เนื่องจากว่าผมก็เป็นคนที่เล่นเคสราคา สองสามพัน นะครับผม แล้วก็มีเคสพันบางตัวเนี่ย ซึ่งราคาเคสพันนะครับ บอกเลยครับว่าวัสดุเนี่ย โดนลดต้นทุนก่อนเพื่อนเลย วัสดุมันจะบางมาก เวลาผมจับเนี่ยมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่ตัวเนี้ยหนามากครับ <laughs> ยอมเลย สีก็น่าจะหนาเช่นกันเนี่ย สีพ่นมาสวยจริงๆนะ สีชมพูก็เท่ากันหมดนะครับ ข้างหน้า กับข้างในเนี่ยเท่ากันเด๊ะๆเลย ฝาข้างหลังมันจะถอดไม่ได้นะ อืม แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันเลยนะ ด้านหลังเขาจะมีช่องพัดลมให้นะครับ แต่ว่าช่องพัดลมตัวนี้เขาไม่ได้เป็นพัดลม สิบสอง เซนนะ เขาจะเป็นตัวพัดลมน่าจะ เก้า เซนครับ ที่เขาระบุบอกมาเนี่ย แล้วก็สล็อตด้านล่างก็มีสล็อตให้สี่ช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถขันน็อตออกได้ เออ อันนี้ก็เป็นขนาด ปกตินะครับผมที่มันเป็นตัว Back ไอ โอ ข้างๆนี้ถอดไม่ได้นะ เขายิงตัว สลักปิดมาเลยครับ เนี่ยฟังเสียง วัสดุ มันไม่ได้เสียงบางเลยนะ เสียงค่อนข้างที่จะเนี่ย ดูหนาเลยครับ เออ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเหล็กหนาขนาดนี้ <laughs> เออ แปลกใจแปลกใจ รายละเอียดก็มีประมาณนี้แหละ เออ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่าง ด้านล่างมันก็จะเป็นรูเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมว่า เห็นไหมว่าสีด้านบนนะ ถึงว่ามันจะเป็นจุดอับ แต่เขาพ่นสีมาค่อนข้างที่จะ เนียนทุกจุด <laughs> เก็บสีโคตรละเอียด สีเงาอ่ะ เห็นไหมสะท้อนกับไฟสตูเลย ข้างๆก็เงา ข้างหน้าก็เงา เออ โอ้ ประทับใจมาก แล้วก็ พี ซี บี ตรงนี้เป็น พี ซี บี สีขาวด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นสีเขียวๆเนี่ยมันจะกลมกลืนกับตัวสีเคสเลยอ่ะ เขาใส่ใจมากนะ อย่างเช่นพวกสายที่เป็นสาย front panel เนี่ย เขาก็ให้สีขาวมานะครับ เพราะว่าเวลาเราจัดสายเนี่ย เผื่อมันเป็นสีดำปุ๊บ มันจะทำให้ตัวเคสมันดูแปลกไปเลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ย เออ ทำมาได้แบบว่าใส่ใจดีครับ อันนี้ยอมเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งอุปกรณ์ลงในตัวเคสให้ดูนะครับ ว่าพอติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เออเออผมลืมบอกไป ตัวฟังก์ชันเคสที่ผมซื้อมานะครับ เขาจะให้แผ่นตัวนี้มาด้วยนะ เออ เนี่ย เคสสีชมพูแต่ว่ามันดันให้สีเหลืองมา เออ ผมก็งงๆเหมือนกันครับ มันน่าจะให้สีขาวหรือว่าสีชมพูมา ซึ่งไอ้แผ่นตัวนี้นะครับ เอามาปิดไอ้ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะเอามาปิดในส่วนของตัว บัง power supply นะครับ เขาจะมาบังแบบนี้นะ คุณจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นออปชันเสริมให้เลือกนะ ถ้าคุณเลือกอราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ มันจะได้ไอแผ่นตัวนี้มา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มาด้วย ผมก็เลยเลือกตัวเลือกสูงๆไปนะครับ เนื่องจากว่ามันเพิ่มมาไม่กี่บาทเอง แต่ว่าถ้าคุณเลือกราคาราวๆเก้าร้อยกว่าบาท มันน่าจะไม่ได้แผ่นตัวนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นออปชันเสริมที่เราเลือกซื้อแยกได้นะครับ แต่ว่าน่าจะให้สีอื่นมา ให้สีเหลืองมาไม่น่าจะเข้ากันเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะติดตั้งอุปกรณ์ให้ดูกันแล้วกันครับ โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์ภายในลงตัวเคสเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ผมติดตั้งลงเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวขนาด Micro ATX นะ จะเห็นได้ว่าติดตั้งลงพอดีเด๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเต็มเคสดีนะ ถ้าใครซื้อไปเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตัวเมนบอร์ด Micro ATX เลยนะครับ มันจะดูเต็มตาดี ในส่วนของตัวการ์ดจอก็เป็นการ์ดจออตัวสองพัดลมนะสองสล็อต เห็นไหมว่าติดตั้งได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่ามันจะติดตั้งพวกสามไอ้พัดลมไม่ได้นะ มันได้แค่สองพัดลมเออสูงสุดแล้ว นี่ สวยงามดีนะครับ ในส่วนของการจัดสายไฟเนี่ย มันไม่ได้จัดยากเลยนะ ถึงแม้ว่ามันเป็นตัวเคสเล็ก มันยังพอมีจุดให้ซ่อนสายไฟได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมว่าผมสามารถซ่อนสายไฟหลังไอ้ตัวแผ่นปิดตรงนี้ได้นะ ไอ้นี้มันถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ไอ้ตัวแผ่นสีเหลืองๆเนี่ย สปอนบ็อกเนี่ย แล้วก็จุด อ้อมสายไฟเขาจะมีให้อยู่นะครับ เห็นไหมว่าผมจะอ้อมไอ้ตัวสาย ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ที่เป็น สี่บวกสี่ พินขึ้นด้านบนเลยนะ ถือว่าดูดีอยู่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูส่วนด้านหน้านะ เนี่ย ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับ มันเป็นเคสที่ค่อนข้าง เล็กแต่ว่าประกอบง่ายมาก ตอนแรกผมคิดว่ามันจะประกอบยากนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับ ข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราคาครับ ราคาผมมองว่าเคสตัวนี้ทำราคาได้ค่อนข้างที่จะถูกมากครับ อันนี้เรียกว่าถูกเลย เนื่องจากว่าราคาพันเดียว แต่ว่าคุณได้เคสเล็ก แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ คุณภาพที่ผมจะพูดถึงนี่มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมจะพูดในข้อดีถัดๆไปเลยนะ ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง ตัววัสดุโลหะที่เขาให้มานะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นโลหะบางๆนะ แต่ว่าตอนที่ผมประกอบเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยครับว่ามันเป็นโลหะที่แข็งมาก เนื่องจากว่าตอนที่ผมแกะช่องสล็อตการ์ดจอตรงนี้ออกนะครับ ผมใช้ครีมที่เป็นครีมปากจิ้งจกงัดเนี่ย โอ้โห งัดกว่าจะออกครับ เหล็กมันแข็งมันหนามาก อันนี้ยอมรับเลย คือตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะหนาขนาดนี้นะ มันหนาสู้พวกเคสราคา สองพัน ได้เลยนะครับ เคสราคาพันเดียวที่ผมเคยประกอบมาเนี่ย โลหะไม่ได้หนาขนาดนี้นะ เหมือนอย่างตัวก่อนที่ผมอ่ารีวิวไปนะครับ จะเห็นได้ว่าผมจับหน้าเคสเนี่ยมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผมลองบิดลองงอแล้วครับ หนาสุดๆ อันนี้ยอมรับเลย แล้วข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องสีครับ สีที่เขาให้มาเนี่ยมีให้เลือกหลายสีมากครับ คุณจะเลือกสีไหนก็แล้วแต่คุณเลยครับ ตามสไตล์เราเลยสีมันค่อนข้างที่แบบว่าจี๊ดจริงๆฮะเออ เนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ชั้นสีที่เขาพ่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนามากเลย ตอนที่ผมเอาครีมปากจิ้งจก ไอ้บิดตัวช่อง พี ซี ไอ อี ออกนะครับ อ่าตัวสีเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดล่อนเลยนะ เออ มันจะเป็นตรงที่ผมกดเยอะๆ เท่านั้นมันถึงจะหลุดล่อนนะ สีทำได้ค่อนข้างที่จะดีครับ แล้วที่สำคัญคือเขาพ่นทั้งภายในแล้วก็ภายนอกมา แล้วจุดที่มันด่างนะ ไม่มีเลยนะครับ เขาเคลือบมาได้ค่อนข้างที่จะหมดจดเลยนะ อาจจะชุบมาทั้งตัวมั้งผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันทำได้ค่อนข้างที่จะดีมาก ปกติบางเคสที่เขาพ่นสีมาไม่เนียนนะครับ มันจะมีรอยด่างตามมุมนะ เออที่เราเคยเห็นกัน แต่ว่าตัวเนี้ย คุณสังเกตได้เลยนะครับว่าข้างในเนี่ย รอยด่างมันไม่มีเลยนะ คือมันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยอ่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะชื่นชมครับ แล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องงานประกอบครับ งานประกอบเนี่ยคุณสังเกตตัวแก๊ปช่องว่างนะ ตัวฝาหน้าแนบกับตัวฝาบน คุณจะเห็นได้ว่ามันแนบค่อนข้างที่จะสนิทนะครับ ซึ่งเคสบางตัวถ้างานประกอบไม่ดีนะ อันนี้ผมพูดได้เลยครับว่ามันจะมีช่องว่างมีแก๊ประดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าในส่วนเนี้ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีมาก เออ ยอมรับยอมรับเลย แล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องพวกฟิลเตอร์กรองฝุ่นครับ เนี่ยเขามีมาให้หมดเลยนะ ด้านบน ด้านล่าง มีให้ครบเลยครับ เออ อันนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าฝุ่นมันจะเข้าเนาะ แล้วก็ข้อดีต่อมาที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือว่าไอ้เคสตัวเนี้ยมันเป็นเคสเล็ก แต่ว่าสามารถยัดอุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมนบอร์ด Micro ITX การ์ดจอ ตัวพัดลมสองอัน อันนี้ยัดได้ไม่มีปัญหาเลย Power Supply ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไอ้ตัวขนาดเล็กๆอะครับ คุณสามารถใช้ขนาด ITX ปกติของเราเนี่ยยัดไปได้เลยครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นตัวถอดสายได้นะ เนื่องจากว่า ตัวมีสายไฟที่มันถอดไม่ได้บางตัวนะครับ สายไฟมันเยอะมาก มันจะทำให้ไม่มีที่วางสายไฟ ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบตัวที่ถอดสายไฟได้นะ เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณนี้ ให้ยัดตัวสายไฟ ประมาณนี้แหละ ผมมองว่าเคสเนี้ย ถึงแม้ว่ามันเป็นเคสเล็กนะ แต่ว่าประกอบโคตรจะง่ายเลย <laughs> อันนี้ยอมรับจริงๆครับ ในส่วนของข้อดีก็มีประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของข้อเสียกันเลยนะครับ ข้อเสียเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องอาการติดตั้ง power supply ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ power supply ขนาด มาตรฐาน ATX ทั่วไปนะ แต่ว่ามันมีจุดอย่างหนึ่งครับที่มันไม่สามารถติดตั้งได้ คุณลองดูตามรูปเลยครับ ตามรูปเนี่ยถ้าคุณติดตั้ง power supply ที่มีช่องไฟปลั๊ก เอ ซี อย่างเงี้ยคุณจะสามารถติดตั้งได้นะครับ เนื่องจากว่า เขาจะสามารถ ใช้ตัวสายไฟที่เป็นสายไฟในเคสได้นะ เนื่องจากว่าสายไฟในเคสมันเป็นข้องอ แล้ววิ่งมาเสียบตัว power supply อีกทีหนึ่งครับ ถ้าไอตัว power supply คุณเนี่ยมีปลั๊ก เอ ซี ที่มันหันไปอีกด้านหนึ่งเช่นในตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เนื่องจากว่าสายไฟมันจะไปชนไอตัวเคสอีกฝั่งหนึ่ง เวลาคุณใช้งานเคสตัวเนี้ยหรือว่าซื้อมาใช้งานคุณก็ต้องดู power supply คุณก่อนนะครับ ให้ใช้ตัวในรูปแบบนี้นะ เนี่ยให้ใช้ตัวช่องสายไฟแบบนี้เลย มันจะสามารถติดตั้งได้ เออ ประมาณนี้แหละ ในส่วนของเรื่องข้อเสียก็มีประมาณนี้ครับ ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าคุณต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าถ้า power supply คุณไม่ถูกต้อง มันก็ประกอบไม่ได้เลย ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาใหม่นะ เพื่อเคสตัวนี้ล้วนๆเลย แต่ว่าผมซื้อมือสองมา ราคามันก็ เจ็ดร้อย บาทเองครับ ไม่ซีเรียสหรอกเออมันเป็นแบบถอดสายได้ด้วย มันจะได้จัดสายไฟง่ายๆครับ โอเค สุดท้ายถ้าหากถามว่าเคสตัวนี้น่าเล่นไหม ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะ เนื่องจากว่าราคามันถูก วัสดุก็ดี การติดตั้งก็ง่ายนะครับ ใช้พวกอุปกรณ์พื้นฐานได้ สีก็มีให้เลือกเยอะแยะครับ คุณก็ลองชั่งใจกันดูนะครับว่าเหมาะกับคุณไหมเนาะ ถ้าคนจะมาเล่น ตัวเคสเล็กๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองเคสตัวนี้เป็นเคสเริ่มต้นก็ได้ครับ เนื่องจากว่ามันจับต้องได้ง่ายครับผมแล้วมันไม่ต้องไปเลือกบอร์ด ITX ไม่ต้องไปหา sink เล็กมากๆ ไม่ต้องไปหา power supply อันเล็กๆนะครับ คุณใช้ขนาดมาตรฐานทุกอย่างได้เลยครับ ก็ประมาณนี้แหละ ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละ สวัสดีครับ